อ้าว เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย
คือว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ทุกคนอ้นนี่ตั้งแต่ไปออกเทเซอร์เก้าร้อยมา คือมีปัญหาเรื่องเอาขาตั้งคู่ไม่ขึ้น ทุกครั้งที่อยากจะตั้งขาตั้งคู่ ก็คือน้องต้องคอยให้แม่มาช่วยประคองตลอด คือยังตั้งด้วยตัวเองคนเดียวไม่เคยสำเร็จสักที วันนี้ก็เลยให้โอนลองตั้งกับรถแอดดูว่าถ้ายางรถแอดคันเล็กกว่านี้จะเอาขึ้นหรือเปล่า
โอเคนะ ตรงนั้นนะ
อย่าช่วยนะ อย่าช่วย
เอ
อ่ะ
อ
รถแอร์หนักกว่า แต่ผมเอานั่นไม่ขึ้น
อ่ะไอเจ้าอ้นบอกว่ารถแอนนี่คือหนักกว่ารถตัวเองแต่กลับเอาขึ้นได้เฉยเลยในครั้งเดียวที่ผ่านมาเออก็คือพยายามช่วย train สอนว่าต้องใช้วิธีแบบไหนนะคะ ถึงจะตั้งได้เห็นเอิร์กตัวเล็กๆก็คือตั้งได้สบายๆเลยนะคะทุกคนหรือจะเป็นเพราะว่าแรงควายในตัวเขาวันนี้ทุกคนก็เลยจะมาเป็นกำลังใจ แล้วก็เชียร์เอาไปพร้อมๆกันให้อ้นตั้งขาตั้งคู่ได้กันจ้าผลสรุปก็คือ
อ้าว เฮ้ยอ๋อ เฮ้ย
แค่คุณเปิดใจ
ไม่แต่พยายามทำเกือบทุกวันเลยนะ
ไม่ มึงเปิดใจรถกูเลยไงมึงเลยเปิดใจรถมึง
เอ้า เออ อย่างเอางี้มึงอะเชื่อว่ามึงอะทำคันนั้นได้ มึงก็ทำแล้วมึงก็เออก็ทำได้ไง
เออน้ำตาเช่นไหลปลาฉลอง
เจ๊กี้
ได้
เฮ้ย พี่
เฮ้ย
พี่แจ็คครับ
พี่เชคครับผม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 เล่นเกี่ยวอะไรกับกูวะ
เออ